แล้วผลงานล่าสุดตอนนี้ได้ข่าวว่า 64 เซียน ขอถามงบคัน 64 เซียนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ ยินว่าปีที่แล้วยังในช่วงโควิด มีพี่หนุ่ยได้ไปแข่งขันเป็นรถ circuit ด้วยครับ ของบทำเครื่อง circuit สำหรับอู่นี้หน่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เราอยู่กับ lenso ครับเรามากับคอนเทนต์พิเศษล่าสุดของเราสนับสนุนโดย lenso D1 SP ครับยางตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ lenso ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองสุพรรณด้านหลังนี้ใครที่เป็นแฟนคลับคงรู้นะครับว่าเราอยู่ที่ไหนหนุ่ยเป๋อสุพรรณนั่นเองข้างในจะมีอะไรกันเราไปชมกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่หนุ่ยเป๋อสุพรรณแล้วนะครับผมหลังจากสถานการณ์โควิดเป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ย
ครับก็ หลังจากโควิดที่รุนแรงรอบ3ก็ไม่ได้ออกแข่งรถกันเลยทำงานหน้าร้านอย่างเดียวเลยครับ
คนเยอะไหมครับหน้าร้าน
เยอะเหมือนเดิมครับครับใช่ครับเยอะเหมือนเดิมอาจจะน้อยกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ก่อนก็วัน30กว่าคัน40ตอนนี้ก็เยอะเหลือประมาณ20คัน30คัน10กว่าคันเป็นบางวันใช่ครับ
ขนาดแม้จะมีสถานการณ์อย่างนี้คนก็ยัง
ครับ
อุดหนุนแบบเต็มที่กันอยู่
ใช่ครับ
ครับแล้วผลงานล่าสุดตอนนี้ได้ข่าวว่า 64 เซียนเป็นรุ่นอะไรครับ
รุ่น รถบ้านยางบางตัน6
อ๋อก็คือใช้ยาง hero drag เรานี่
ใช่ครับเป็น hero drag ใช่ครับ275 40ครับ
สเต็ปคันนั้นมีอะไรบ้างครับ
คันนั้นเป็นเครื่องยนต์3,001ครับ3,001แล้วก็คือ modify ตามสเปคครับทุกอย่างใช่ครับเหมือนรถแข่งที่อู่ทุกคันสเปคใกล้เคียงกันหมดอยู่ที่จังหวะและโอกาสแต่พอดีงานนั้น64เซียนก็คือสามารถส่งรถได้แค่คันเดียว ก็เลยเอาคันนั้นวิ่งใช่ครับ
ขอถามงบคัน 64 เซียนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
เฉพาะเครื่องอย่างเดียวก็อยู่ประมาณไม่เกิน200,000ครับ
เฉพาะเครื่องอย่างเดียวไม่เกิน 200,000
ใช่ครับ ใช่ครับเครื่องอย่างเดียวนะ
เราได้เห็นเวลา 9แล้วกับเงิน 200,000
ใช่ครับ สเปคเครื่องตัวนั้นนะใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็รายละเอียดรอบนอกครับ
ครับ อ๋อ
ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ครับ
ครับแล้วอย่างช่วงล่างครับผม
ช่วงล่างก็เป็น A-arm ข้างเดียว
ก็คือแม่งทำอะไรเยอะแยะ
ใช่ครับไม่ต้องเกินเยอะมีโช้คซูเปอร์เจคู่หนึ่งครับ
ผม
ครับ
ช่วงล่างนี่น่าจะอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
ช่วงล่างก็10,000 กว่าบาทเหมือนกัน
ช่วงล่าง10,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
โอ้โหแปลว่า
ถ้ารวมโช้คด้วยก็20,000 กว่าบาท
กำเงินมา250,000
ครับถ้าสมมติถ้ารถเดิมๆมาทำแข่งทั้งคันอ่ะมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบรถว่ารถมีอะไรมามั่ง
ครับ
ถ้าไม่มีอุปกรณ์เลยเริ่มใหม่ทุกอย่างอ่ะก็ไม่เกิน500,000หรอกครับ
โอ้โห500,000คือมีรถแข่งแล้ว
แบบครบๆเลยนะคือของทุกอย่างครบหมด
ครับผม
รวมเบรกรวมประตูรวมอุปกรณ์ไล่เบารวมอินเตอร์รวมเกียร์
burn มีทุกอย่างครบคือ
ใช่ครับคือรถเดิมมาใช่ครับ
พร้อมลงสนาม
ใช่ครับแต่ถ้ารถมีอุปกรณ์มาค่อนข้างที่จะเยอะมันก็ตามราคาตามจุดอะครับว่าต้องทำอะไรมั่ง
คือเอาง่ายๆเทิดสำหรับรุ่น64เซียนที่เพิ่งแข่งไป
ครับ
รถเดิมๆบ้านมาเลย
ครับ
500,000 ได้สภาพนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับคือมันมีหลายสเปคครับจริงๆถ้าเราทำไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มันมีตัวเลือกหลายตัวเลือกครับต้องมาคุยกันดูว่าเราจะใช้งานแบบไหนอยากแข่งขันใช้งานด้วย หรือว่าใช้ในการแข่งขันอย่างเดียว
ใช้งานได้ด้วยเหรอครับกับสำหรับรุ่นนี้
ใช่ครับเครื่องตัวสเปคนั้นสามารถขับขี่ใช้งานได้ครับ
โห
ครับ
รถวิ่ง9วินะครับ
ใช่ครับ ครับเราก็อาจจะมาลดอัตราบูสต์ลงมาแค่นั้นเองใช่ครับ
ยินว่าปีที่แล้วยังในช่วงโควิดมีพี่หนุ่ยได้ไปแข่งขันเป็นรถ circuit ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับก็แข่ง circuit ด้วยครับ
อ๋อใช้เป็นรถรุ่นอะไร
ครับ ผมใช้เป็น All New Isuzu ตัว 2020 ครับ
พูดถึงการแข่งรถ circuit เนี่ยครับ step การทำมันต่างจากรถ drag เยอะมากมากมายไหมครับ
ทางคนละแบบกันใช่ครับแนวทางการทำรถก็อาจจะใกล้เคียงกันแต่เอามาใช้กันคนละแบบ
หลักๆเลยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจะเป็นอะไรครับ
ก็คือเรื่องฟัน ใช่ครับห้ามฟันดำ ในกติกาก็ต้องจูนมี limit ของมัน แล้วก็เน้น boost ไม่ต้องเยอะเน้นความคงทนใช่ครับแรงด้วยทนด้วยใช่ครับ ประมาณนี้
ที่พี่หนุ่ยทำเครื่องลงแข่ง circuit เนี่ยครับตัวหนึ่งนี่อยู่ได้กี่ race ครับ
ตัวหนึ่งจริงๆถ้าเราไม่ได้แบบบูอะไรมากก็อยู่ได้นานเลยครับ
ปีหนึ่งอยู่ได้
ครับ บางทีเป็นปีนะครับ
โอ้โห
ครับ
คือมาทำเครื่องรอบเดียว
ใช่ครับ
จบแข่งได้ทั้งปีสบายสบายใจ
ใช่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 ครับ
ของงบทำเครื่อง circuit สำหรับอู่นี้หน่อยครับ
ราคาใกล้เคียงกันครับแสนกว่าบาท
อ๋อแสนกว่าบาทเหมือนรถ drag แต่บางทีรายละเอียดมันอาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อย
ครับใช่ใช่
บางชิ้นส่วน
ใช่ครับ
ครับพอเข้าวงการ circuit แล้ว อะไรสำคัญที่สุดในรถเลยครับ
ก็จริงๆก็ความพร้อมทุกอย่างครับความลงตัวช่วงล่างคนขับเครื่องยนต์ครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ของรถยางก็สำคัญครับมันจุดเปลี่ยนเลยนะครับก็คือว่าแต่ละรายการจำกัดยางเนี้ยครับถ้าเรายางเหมือนแบบ คนละรุ่นไปวิ่งกันอย่างเงี้ยมันก็ได้เปรียบเสียเปรียบเป็นคนละแบบกันเลยใช่ครับ
ครับเพราะอย่างผมเห็นวงการ F1 อะไรอย่างนี้
ใช่ครับยางมีผลเยอะครับใช่ครับ
เขาใช้ยาง soft ห่างกัน2วิ
ใช่ครับมันแตกต่างกันเยอะครับ ใช่ครับไม่ว่าช่วงล่างจะดีหรือไม่ดียางก็คืออีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน
เป็นส่วนสำคัญเลยว่าง่ายๆเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่สัมผัสอยู่กับพื้นถนน
ส่วนสำคัญใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับ
ครับ แล้วอย่างนี้ผมเห็นล่าสุดเลยพี่หนุ่ยได้จัดยาง Lenso D1 SP
ครับ
มาใส่รถที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ ครับใช่ครับ
ครับ ประสบการณ์ทั้งเป็นนักแข่งรถ drag และรถ circuit
ก็เหมือนแบบรถใช้งานเน้นแบบใช้งานทางไกลขับขี่ทุกวันอะไรเงี้ยครับเน้นความนุ่มนวลด้วยแล้วก็เกาะถนนใช่ครับ
โอ้แปลว่าแบรนด์ lenso ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่
ครับใช่ครับ
ปัจจุบัน
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อใครที่ใช้อยู่ครับ
ก็คือ
เพราะรถแข่งก็ใช้ใช่ครับ
อ๋อ
รถใช้งานก็ใช้ได้ปกติครับ
ครับ สำหรับพี่หนุ่ยแล้ว ตัว D1SP เนี่ยครับพอ มาเป็นยางรถบ้านจากที่พี่หนุ่ยใช้เป็นยาง Hero Drag มาเป็นประจำ
ครับ
พอเป็นยางรถบ้าน feel ที่แบบว่าเราสัมผัสได้มีอะไรบ้าง
ก็เกาะถนน เหมือนเดิมยังคงเกาะถนนเหมือนเดิมแล้วก็นุ่มใช่ครับ
เกาะถนนเหมือน Hero Drag นี่นะครับทั้งที่เป็นยางรถบ้าน treadwear ต่างกันเกือบ100
ใช่ครับ เสียง ใช่ ใช่ครับ
แต่ feel สัมผัสได้ใกล้เคียงกัน
ด้วยน้ำหนักรถด้วยรถถนนมันน้ำหนักเยอะ
ครับ
ก็เหมือนแบบ รถที่เกาะถนนเหมือนแบบยาง treadwear ไม่ต้องต่ำมากอะไรเงี้ยก็เกาะแล้วผมว่านะใช่ครับ body รถค่อนข้างที่จะหนักอยู่แล้วครับ การใช้งานนะครับ
แล้วพูดถึงความนุ่มความสบายในการขับขี่ต่างกันไหมครับ
ปกติครับดีเหมือนเดิมเลยคือเงียบเกาะถนนใช่ครับขับใช้งานนุ่มครับก็ใช้งานทุกวันนะครับครับ บางที วันหยุดวันอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไปเข้ากรุงเทพไปดูอะไรนู่นนี่
ถ้าเกิด lenso ผลิตยางออกมาเป็นตัวใหม่ก็
ใช้กันไปเรื่อยๆครับครับแล้วก็รถแข่งค่อนข้างที่จะใช้เยอะกันอยู่แล้วครับ ก็ไม่มียางรุ่นไหนแหละที่จะมาใช้ในการแข่งขันในรถบ้านนะผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวสุดดีสุดครับ
ว่าง่ายๆถ้าเกิดสมมติ
แล้วราคาก็ไม่แรง
lenso มียาง circuit
ใช่ครับ
พี่หนุ่ยก็เลือกยาง lenso
ครับใช่ครับ <laughs> ครับ
ไปแข่งกับรถตัวเอง ถือเรื่องคุณภาพสินค้า
ครับใช่
ที่ใช้กับรถลูกค้าเป็นเรื่องแรกเลย
ใช่ครับต้องใช้ได้จริงอะครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ อย่างรถแข่งทุกคันในอู่
ใช้จริงลองจริง
คันที่เห็นด้านหลังนี้โบใหญ่ขนาดนี้ใช้ได้จริงไหมครับ
ครับใช้ได้จริงครับอันนี้ก็คือขับใช้งานลูกค้าขับเล่นด้วยครับ
ขับเล่น
ครับแต่อยากได้เป็นสไตล์เทอร์โบคู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็คือหล่อด้วย
ครับ
ขับสนุกได้ด้วย
เน้นสวยเน้นแรงครับขับเล่นได้ด้วยครับใช้งานได้จริงใช่ครับ
ครับ ไปจอดโชว์ที่ไหนก็หล่อ อ๋อคือเอาง่ายๆว่าพี่หนุ่ยตอนนี้ไม่ได้ทำสไตล์แบบ drag อย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับ
คือมีทุกสไตล์ว่าจะโบคู่อยากคือโปรเจกต์อะไรก็ได้แค่มาคุยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับขึ้นใช่ครับขึ้นอยู่กับลูกค้าความต้องการของลูกค้าสเต็ปใช้งานเล็กน้อยทำนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับได้หมดครับ ทำน้อยยันทำเยอะครับครับ
ล่าสุดเลยขับรถเข้ามาผมเห็น เหมือนมีอะไรก่อสร้างอยู่ข้างหน้าอู่
อ๋อก็เป็นอู่ใหม่ครับกำลังทำอยู่ใช่ครับ
อู่ใหม่ ใหญ่มากเลยพี่หนุ่ย
ครับอือฮึ
คือโอ้โหพูดถึงพื้นที่นี้เล็กไปเลย
ครับ
จากที่ตอนแรกมาผมก็รู้สึกว่าใหญ่นะ
ครับ
ตรงนั้นใหญ่กว่าอีก
ครับ
อันนั้นคือพร้อมรับลูกค้าได้กี่คนครับ
ผมก็เยอะอยู่ครับใช่ครับรับรถได้เยอะเยอะกว่าเก่าเยอะครับครับ
แล้วมีไดโน่มีอะไรในตัวเลยไหม
ก็จะครบเลยครับครบทุกอย่างอยู่ในที่เดียว
ครบจบแล้วแน่นอนคือเหนียวแน่นอนผมบอกเลย กับที่นี่หนุ่ยเป๋อสุพรรณครับวันนี้ก็lenso เราพามาเสริมสร้างความรู้เพียงเท่านี้และขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยครับสวัสดีครับ